สวัสดีครับเกมมี่ทีเด็ดวันนี้จะพาคุณผู้ฟังนี่นะครับไปรู้จักกับหนุ่มรักเมียคนหนึ่ง เขามีการแช่แข็งร่างหวังให้เมียเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาคาดหวังเรื่องราวของการแพทย์ในอนาคตจะช่วยให้ภรรยาของเขาเนี่ยฟื้นคืนชีพได้ เกมมี่ทีเด็ดเกมมี่ทีเด็ด หนุ่มรักเมียครับแช่แข็งร่างหวังการแพทย์แห่งอนาคตเนี่ยช่วยฟื้นคืนชีพนะครับเรื่องราวดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อนายก๋วยจินหมิงชายชาวจีนวัย 49 ปีสูญเสียนางจ้านเหวินเหลียนภรรยาผู้อายุเท่ากันไปจากโรคมะเร็งปอดด้วยความรักอย่างสุดหัวใจนะครับนายก๋วยจินหมิงเนี่ยก็ตัดสินใจแช่แข็งร่างของภรรยาด้วยวิธีไครโอนิกซึ่งถือได้ว่าเป็นการรักษาร่างกายที่อุณหภูมิเนี่ยมีการติดลบนะครับร่างของเธอเนี่ยถูกเก็บรักษาอยู่ภายในถังไนโตรเจนเหลวขนาด 2,000 ลิตร อุณหภูมิลบ 196 องศาเซลเซียส โดยมีอุปกรณ์ช่วยพยุงชีพนะครับเพื่อรักษาระบบการทำงานสำคัญในร่างกายของเธอภรรยาเขาตกลงใจนะครับยอมให้ร่างกายของเธอเนี่ยถูกรักษาเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเมื่อนางจ้านเนี่ยมีการเสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลในมณฑลชานตงนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่มารออยู่แล้วเนี่ยก็เข้าดำเนินการเก็บรักษาร่างของเธอนั้นทันที ตั้งแต่การฉีดสารเพื่อป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดเชื่อมระบบร่างกายเข้ากับเครื่อง CPR เพื่อรักษาการหมุนเวียนและระดับออกซิเจนเลือดนะครับที่หล่อเลี้ยงเซลล์ร่างกายและสมองตลอดจนอัดสารละลายน้ำเกลือนะครับเย็นจัดเพื่อที่จะลดอุณหภูมิร่างกายลง กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใน2นาทีนับจากที่ภรรยาของนายก๋วยเนี่ยเสียชีวิต สำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมดนี้นะครับไม่มีการเปิดเผยตัวเลขออกมา โดยเคสของนางจ้านเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากสถาบันวิจัยถึงกระนั้นเองนะครับก็มีการคาดการณ์มีการประเมินราคากันไว้ว่าอาจจะสูงถึง 116,000 หยวนนะครับหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ราวประมาณ 547,520 บาทนะครับซึ่งการแช่แข็งร่างกายแล้วก็รักษาด้วยวิธีไครโอนิกเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1967 กับร่างของเจมส์เบดฟอร์ดนะครับนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันส่วนในปัจจุบันนี้เนี่ยการใช้วิธีไครโอนิกรักษาร่างกายมนุษย์ไว้ราว 350 กรณีจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครถูกทำให้ฟื้นคืนกลับมาได้ วิธีการชุบชีวิตร่างแช่แข็งก็ยังคงอยู่ในช่วงของการศึกษาวิจัยอยู่ในตอนนี้ครับ และนี่ก็คือเกมมี่ทีเด็ดนะครับถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันละกันนะครับ เกมมี่ทีเด็ดเกมมี่ทีเด็ด